ครับวันนี้ลุงอั๋นพามา ใส่ดางนะครับอยากกินปลาซิวเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับวันนี้ลุงอั๋นจะกินหมกปลาซิวนะครับปลาขาวนานะ เดี๋ยวจะมาใส่ดางดูนะครับดางสองเซนห้าครับ นะครับลุงอั๋น เดี๋ยวก็ ต่อไปจะให้ไอ้หมูตอนเป็นคนไล่นะ ดูดิอะไรไอ้หมูไล่เลยเลยเลย ไล่ฝั่งนี้เออ ล้วนวัดป่ามันอยู่นู้น
ลงมา โดนลงมา ไปรับก็ได้ มามามาจับมือเราแล้วก็ลงมา
ลึกไหมหมู ไม่ลึกน้ำมันแห้ง ไหนปลาอยู่ตรงไหนไปดูดิ ติดแล้วเหรอไหน อ่ะเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวค่อยมายาม ไปขึ้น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 
มันมี
ไป
เดี๋ยวไปตรงนู้น
มีอีกเหรอ ติดเร็วแท้ยกดิยกยกยกเรื่องให้ลุงดูหน่อย เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ลงมา ไปตั้งไป
เออกลางไป เดี๋ยวก็ทับกันเอา ลุงอั๋นใส่ดางเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงอั๋นจะไล่นะครับ ไล่ให้ปลามันเข้าดางเนาะ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันเด้อ ดูพี่น้อง ปลาใหญ่มันวิ่งตำดางเล็ก <laughs> ปลาเล็กนะไม่รู้ว่าจะมีปลาขาวนาหรือเปล่า ถ้าปลาใหญ่มันกินหมดมันก็จะเหลือ โอ้ยติดอยู่ครับติดอยู่อุ้ย นี่ครับสวยๆเลย ตรงนี้ก็มีครับมีอยู่ครับมีอยู่ตัวอยู่ อ๋อมีอยู่นะ ขาวนะครับ ปลากระดีนะ ตัวนี้ปลาอะไร ติดอยู่เสาเลย ปลาอะไรติดอยู่เสาเลย โอ้ ดูครับพี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ติด โอ้ ตะเพียนใหญ่ติดครับ มาลุ้นกันนะ โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ติดดางสองเซน <laughs> เอาครับมีลุ้นครับโอเค ติดอยู่นะติดอยู่ ปลดเลย เอาหลุดแล้วเนี่ย มันต้องเอาดางกี่เซนน่ะถึงจะติด ดางมันเล็กไปป่ะเนี่ย เออเอา ติดอยู่โอ้ยหลุด หลุดก็มี ติดอยู่ครับ เอ้า หลุดเหรอ เอา ต้องเอาดางสารเต็มหน้าวะนี่ถึงจะติด ปลามัน ตัวใหญ่กว่า สองเซนห้าเหรอ โอเคครับเดี๋ยวลุงอั๋นเก็บก่อน นะ
ยังนะแม่ ยังนะแม่ ยังนะแม่